สวัสดีปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2566 อาจารย์เจน ญาณทิพย์ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญ เดินทางไปที่แห่งหนใด ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ไม่ว่าท่านจะเดินทาง ทางบกก็ดี ทางน้ำก็ดี ทางอากาศก็ดี หรือทางใดๆก็ดี ก็ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัย อย่าได้มีอุปสรรคหรืออันตรายใดๆเกิดขึ้นนะคะ หากดวงชะตาของท่านเนี่ยต้องเจออุปสรรคในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงาน การเงินนะคะ ชีวิตครอบครัว หรือเรื่องเกี่ยวกับความรักใดๆที่กำลังทำให้ท่านต้องทุกข์ใจในเรื่องต่างๆนี้ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้นึกถึงความดี ความดีที่เราสะสมมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2565 จนถึงปีใหม่นี้เนี่ย ท่านได้ทำความดีอะไรมาบ้าง เช่น หนึ่งเลยเราทำความดีในเรื่องของการบริจาคทานนะคะ เช่นท่านเนี่ยได้ไปช่วยสร้างวัด บูรณะ ปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่างๆ วิหารทาน วัตถุทาน และเสนาสนะต่างๆ มามากมาย ทำให้วัดที่ขาดแคลนเหล่านี้นะคะ ได้มีถาวรวัตถุไว้ใช้เป็นสาธารณกุศลประโยชน์ร่วมกัน นี่คืออานิสงส์ และอันที่สองเนี่ย ถ้าท่านทุกข์ใจในเรื่องต่างๆ ให้ท่านเนี่ยมีเวลาว่างๆนะคะ ก่อนนอนก็ให้ภาวนา หายใจเข้าพุทธ หายใจออกโธ บริกรรมพุทโธอย่างนี้ ใช้จิตของเราเนี่ยกำกับพุทโธไปเรื่อยๆนะคะ นั่งสมาธิใช้บ้านของเราเนี่ยเป็นวัดเพื่อปฏิบัติธรรม ปฏิบัติบูชา พระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์อย่างนี้ ก็ชีวิตท่านก็จะดีขึ้น ให้นึกถึงบุญกุศลเอาไว้นะคะ และสิ่งสำคัญปีใหม่แล้ว ขอให้ท่านเนี่ยปรับเปลี่ยนตัวเอง สิ่งใดที่เราเคยผิดพลาด เคยทำไม่ดี หรือเคยเป็นคนที่ ผิดศีลข้อต่างๆ หรือว่าทำอะไรแล้วติดขัด เช่นทำกรรมต่างๆ ในเรื่องของกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม หรือใช้ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ในการกระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิด ก็คือมโนใจต่างๆ ก็ให้ท่านปรับเปลี่ยน พยายามคิดดี พูดดีตลอด หลักคำสอนพุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้วว่า ให้เราเนี่ย เดินทางมรรคมีองค์8 ให้เราเนี่ยมีสัมมาอาชีพชอบ การงานชอบ วาจาชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ การตั้งจิตชอบ สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ท่านระลึกถึงคำสอนพุทธเจ้าเอาไว้ พุทธเจ้าเนี่ยสอนอะไร เราก็ปฏิบัติตามอย่างนั้น ชีวิตของท่านในวันปีใหม่ พุทธศักราช 2566 นี้ ท่านจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ก็ขอให้ท่านมีความสุข ความเจริญ รวมทั้งคนไทยที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ ท่านไม่ได้มีโอกาสมาทำบุญ ท่านก็สามารถโอนปัจจัยมาร่วมบุญได้ หรือนะคะ สวดมนต์ก่อนนอน นั่งสมาธิก่อนนอน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อยู่ที่ไหนก็ทำบุญได้ ทั้ง4อริยบทเลย ไม่ว่าจะเป็นยืน เดิน นั่งนอนนั่นเอง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ